สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่ XNOT วันนี้พี่จะมาลงหอคอยที่สุดแสนจะยาก ก่อนที่อีเวนต์มันจะหมดอีเวนต์นี้มีประตูลับด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันขอแวะชมสปอนเซอร์สักครู่นะน้องๆ Mana shop บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ มีทั้ง Anime Adventure และ AnimeVanguards มีบริการรับฟาร์มเพชรเพชรโคตรเยอะ มีบริการรับฟาร์มตัวละครตึงๆใน map บริการ AFK กล่องของขวัญ AFK นิ้วสุคุนะและ AFK ดาว และบริการ Gift Game Pass บอกเลยว่าโคตรตึง อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับใครอยากมีตัวละครโหดๆอ่ะ DC Shop บริการขายไก่เพชรราคาถูก มีทั้ง map Anime Adventure Anime Defender และยังมี map Anime Vanguard รับกด game pass ราคาถูก 3 map และยังมีบริการเติม Robux แท้ มีแจกโค้ดด้วย ใต้คลิปนี้เลย ประตูลับหรือว่าหอคอยที่พี่จะมาลงวันนี้ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับน้องๆ ตัวนี้นะครับผม Tower นะครับ มันจะมีตัวละครลับแจกอยู่นะครับผมถ้าเราลงมาถึงชั้นที่ 50 นะครับผม ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยเก่งมาก แต่ควรที่จะสะสมเอาเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับผมพี่ก็ได้ไปลงมานะ 50 ชั้นแบบโอ้โหลงอย่างนานนะครับผมแล้วของรางวัลเนี่ยโคตรเยอะนะครับผมได้ reroll ตั้ง 50 เม็ดเลยนะครับมาลงกันด้วยนะครับผมอันนี้ได้ 5 เม็ดนะครับอันนี้ได้ 10 15 อันนี้ได้ 20 นะครับผมใครที่พลาดไปก็เหมือนพลาด reroll ไป 50 เม็ดนะครับตัวไม่ต้องโหดก็ได้นะครับผมแต่ขอแค่แบบมีปู่ยามะมีเซเบอร์เนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่จะไปลงชั้น 50 ให้ดูนะครับผมนี่จะเป็น dungeon ที่โหดที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับในเรื่อง Solo Leveling นะแต่ถามว่าพี่เนี่ยจะลงหมดไหมพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ลงหมดนะครับอันนี้ก็เรามาลงก่อนที่มันจะหายไปนะครับผมหายไปเพราะว่าอะไรเอ้าพี่ทำไมมันหายไปเพราะอะไรเพราะว่า patch หน้าเขาจะเอาหอคอยออกนะครับผมนั่นแหละพี่ก็เลยต้องมาลงหอคอยเพื่อที่จะเก็บของในหอคอยเนี่ยให้หมดนะครับผมไม่งั้นเนี่ยก็จะพลาดนะครับน้องๆถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยก็พลาดเลยนะครับผมก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยมาเก็บด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตัวละครที่เอามาเก็บไว้เป็นคอลเลกชันหรือว่าจะเอาไว้ใช้เนี่ยก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมารีวิวให้น้องๆได้ดูกันนะครับผมสำหรับตัวละครเอสเธอร์นะครับผมเอสเธอร์เอสเดรสนะครับผมสักชื่อนะแล้วแต่น้องๆจะเรียกนะครับผมแล้วก็ด่านนี้เนี่ยพี่ใช้เป็นตัวละครของแร็กนานะครับผมในการที่จะมาช่วยพี่แบกนะครับผมด่านนี้เนี่ยแนะนำให้น้องๆเนี่ยเอาตัวที่ไม่โดน stun มาด้วยนะครับผมแต่พี่เนี่ยไม่กลัวนะครับ monster ก็มาเยอะมากเลยโอ้ stun เรื่อยๆเลยบอสพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าด่านนี้มันเหมาะแก่การเล่นตัวอะไรโอเค ด่านนี้เดี๋ยวเราจะใช้ปู่ยามะด้วยนะครับวางปู่ยามะไปเลย บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรโหดโคตรอันตรายโคตรเท่นะครับผมปู่ยามะเนี่ยเป็นตัวละครที่โคตรดีเลยนะครับบอกเลยว่าถ้ามีปู่ยามะเนี่ยตัวละครแบบกีกี้กากาเนี่ยมันคือไม่หลุดเข้าไปในบ้านพวกมึงแน่นอน คือ patch หน้าเนี่ยซองจินอูมันจะมานะครับผมแล้วพี่เนี่ยเบียวเรื่องนี้ด้วยนะครับผมน้องๆเนี่ยรอดูเลยนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมพี่เนี่ยอยากได้จัดๆเลยนะครับซองจินอูเนี่ยเหมือนมันจะมาแบบหลายตัวละครอยู่นะครับผมใครที่กำลังติดตาม Solo Leveling อยู่ช่วงนี้ก็แบบพี่แนะนำให้กลับมาเล่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กลับมาเล่นเนี่ยก็กลับมาเล่นเถอะครับบอกเลยว่าพวกมอนพวกเนี้ยไม่ได้คำคณามือพี่นะครับผมคือแล้ว map Anime Vanguards เนี่ยเป็น map อะไรที่แบบทำแบบโมเดลหรือว่า skill เนี่ยสวยมากเลยนะครับก็อยากให้น้องๆเนี่ยกลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับพี่บอกเลยนะเป็นแบบที่ควรค่าแก่การมาเล่นนะครับคือถ้าเรามาเล่นเนี่ยเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่เชื่อนะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยต้องเคยผ่านหูผ่านตาแน่นอนบางคนก็อาจจะเคยเล่นละบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเล่นถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยพี่แนะนำเลยนะครับหรือว่าน้องๆคนไหนที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยก็แนะนำให้กลับมาเล่นนะครับผมเกมมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับมีกิจกรรมอะไรให้น้องๆเล่นเนี่ยเยอะมากเลยนะครับยังไงก็กลับมาเล่นตอนนี้ยังไงก็ทันนะครับไม่ต้องกลัวไม่ทันนะครับผมแล้วก็มีรีโรเนี่ยแจกน้องๆเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับเอาไปรีแบบโมนาดก็ได้นะครับผมแต่พี่รีไม่เคยได้สักตัวไม่รู้ว่ามันเป็นแบบที่ดวงหรือมันเป็นที่แบบหน้าตาพี่มันแบบหล่อเหลาเกินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบเย่อัปปู่ยามะตันไปแล้วนะครับผมแลกหน้าเนี่ยเป็นตัวละครที่พี่บอกเลยนะ ตอนที่พี่เอาลงหอคอย50ชั้นที่พี่กำลังลงอยู่เนี่ยพี่ใช้มันเกือบทุกตานะครับผมถ้าตาไหนที่มันแบบไม่แพ้ท่าแล้วแบบเขาลดพลังโจมตีมันน่าเกลียดเกินนะครับคือพี่ใช้ลูกตาเลยนะครับพี่ใช้แบบแลกหน้าแล้วก็ปู่เนี่ยโคตรบ่อยนะครับบ่อยกว่าเซเบอร์กับอารุคาอีกนะครับอารุคาเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็พี่ก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับถ้าน้องๆอยากรู้ว่าพี่เล่นไปกี่คลิปแล้วน้องๆก็สามารถไปดูคลิปในช่องพี่ได้นะครับไอคลิป Vanguard ล่าสุดเนี่ย คือพี่ก็เล่นแค่นั้นเลยนะครับผมพี่กลับมาเล่นประมาณสัก EP 2 EP นี่แหละตัวพี่ก็โหดประมาณนี้แล้วนะครับผมถ้าตีไปประมาณก็พี่ก็เล่นประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับเกือบเดือนก็ได้ประมาณนี้นะครับตอนแรกมีอารุขะตัวเดียวนะตอนนี้ก็เพิ่มมีเซเบอร์มีปู่มีแลกหน้าแล้วก็มีอะไรกี้ก็ก๊อกนะครับผมก็ตามผู้เล่นเก่าทันนะครับผมใช่ นี่ไงได้ประตูรับมาแล้วนะครับผมประตูของเอสเทอร์เราก็ได้ประตูรับของเอสเทอร์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาไปลุ้นกันว่าเราจะได้ตัว shiny หรือเปล่าเราสามารถเล่นแพ้ได้99ครั้งเพราะฉะนั้นพี่จะทำคอนเทนต์คือพี่จะเอาแร็กหน้าแล้วก็ปู่ไปนะครับผมแค่แร็กหน้ากับปู่นะ แร็กหน้า ตอนนี้เจอปู่แล้วแล้วก็เจอแร็กหน้านะเอาไปแค่2ตัวนี้พอนะครับแล้วก็ตัวตังอีก2ตัวนะแค่นี้จบเลยนะครับผมไม่ต้องพูดมั่มทำเพลงไปลงกันเลยดีกว่านะครับมีใครจะลงช่วยเป้าฮะไฟรุ่นลงเป้าเพื่อนเวล100กว่าลงเป้าเห็นประตูแดงกันแบบตกใจนะครับผม โอเค เริ่มเกมมาวางตัวตังเหมือนเดิม ด่านนี้ไม่รู้ว่ามันจะให้ทำลายรูปปั้นหรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับ เพราะว่าด่านไหนที่มันให้ทำลายรูปปั้นเนี่ยคือไม่ใช่ว่าน้องๆใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจนหมดนะคือถ้ามันมีรูปปั้นมาเนี่ยแล้วเราไม่มีตังวางแบบตัวไปกำจัดรูปปั้นเนี่ยบอกเลยว่าชิบหายนะครับรูปปั้นเนี่ยมันจะมาอยู่4ตัวนะครับคือถ้าน้องๆคนไหนแบบเคยลงด่านของอีกลิสเนี่ยก็จะรู้นะว่ารูปปั้นเนี่ยมันแบบน่าปวดหัวแค่ไหนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาวางตัวละครไว้ตรงนี้ละกันไม่วางใกล้ไม่วางไกลเกินนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาลองให้ดูเหมือนกันนะครับผมว่าแบบน้องๆคนไหนแบบเอ้ยพี่ถ้าผมลงแบบไป50ชั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าผมมาลงประตูลับอ่ะมันจะผ่านป่ะพี่ลงคนเดียวเนี่ยดูตัวพี่นะตัวพี่มีแค่นี้นะครับน้องๆคอยดูแล้วกันว่าพี่จะผ่านหรือเปล่านะถ้าแลกหน้าเนี่ยมันบวก damage แบบเต็มสุดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นศูนย์นะครับถ้าเราอยากให้มันบวก damage ขึ้นไปอีกเนี่ย เราจะต้องเอาแร็กหน้าเนี่ย วางไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ดูนะน้องๆนี่ปุ๊บโอเคนะครับเห็นปะมันจะบวก damage ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสูงสุดเนี่ยมันบวกถึง 40% เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะวางปู่ไปด้วยนะครับผมให้มันไม่น้อยหน้านะ คือที่พี่เอาตัวละคร2ตัวนี่มามันก็ค่อนข้างที่จะหินเหมือนกันนะเพราะว่าตัวละคร2ตัวเนี้ยมันไม่กัน stun นะครับเห็นปะมันตีปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็ stun นะครับโดน stun เองแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมความโกงของปู่ยามะเนี่ยถึงตัวละครมันจะหลุดอะแล้วดูมัน summon ตัวละครออกมาดิโคตรเยอะเลยนะเว้ยเป็นตัวละครที่แบบโคตรเก่งอะใครอยากรู้แบบความเก่งความสามารถมันก็ไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่โคตรเก่งตอนนี้ตัวทำตังพี่ก็ได้อัพเสร็จแล้วแล้วก็แลกหน้าของเรามันขึ้น 0% อีกแล้วก็ทำตามอย่างที่พี่บอกตะกี้ไปนะครับผมวางแลกหน้าไปอีกตัวหนึ่งครับให้มันบวก damage ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะแล้วก็ถ้าพี่แนะนำน้องๆนะครับถ้าเราจะทำแลกหน้าให้แบบว่ามัน stack damage เต็มเนี่ยอย่าเพิ่งไปอัพมันนะครับคือให้เราเนี่ยไปอัพตอนที่ damage ของมันเนี่ย stack ครบ40แล้วนะครับผมค่อยอัพนะเพราะว่าสมมติว่าเนี่ยถ้าพี่ไปอัพตอนเนี่ยเอาเข้าใจง่ายๆคือสมมุติถ้าพี่ไปอัพตอนนี้แล้วพี่วางตัวใหม่ไปปุ๊บอะไอสิ่งที่พี่อัพอะมันจะหายเว้ยพี่ก็เลยให้น้องๆเนี่ยไปอัพตอนท้ายๆนะครับเพราะว่ามันจะไม่หายนะครับน้องๆนี่อันนี้ก็ขึ้นศูนย์แล้วนะเนี่ยวางไปอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวางตัวท้ายแล้วนะครับผมปุ๊บโอเคเห็นปะวางได้ตัวท้ายแล้วนะครับ stack มันก็คือจะไม่แบบ เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันเต็มแค่ 40% นะ มาเดี๋ยวเราก็จะมาอัพ แร็กหน้ากันนะครับผมเนี่ย damage เนี่ยสูงสุดเนี่ย140,000นะครับเป็นตัวที่โคตรแรงเลยนะครับผม 140,000 แล้วก็เดี๋ยวพี่ก็จะมาอัพปู่ยามะต่อนะครับผมปู่ยามะเนี่ยอัพ1 2 3อ่ะอัพ3ขั้นเนี่ยคือตี full แล้วนะครับเป็นตัวละครที่โคตรโหดนะครับคือ skill ของปู่ยามะเนี่ยถ้าเรากดเนี่ยเห็นไอ้ skeleton ตอนที่มันกำลังเดินอยู่ไหมครับคือมันจะหยุดนิ่งเว้ยแต่คือหลังจากไอ้ที่เรากด skill ไปไอ้ตัวที่หลังจากกด skill อ่ะคือมันจะหยุดแต่ไอ้ตัวที่มันฆ่าหลังจากที่มันกดใช้ skill อ่ะมันจะไม่หยุดนะครับเนี่ยมันก็จะเดิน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 อยู่แร็กหน้า damage 130,000ปู่ damage 40,000ก็ด่านนี้ก็มี20 wave นะครับปกติเนี่ยถ้าเราลงหอคอยเนี่ยมันจะมี15 wave นะน้องๆเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยพี่จะมารีวิว S d นะครับบอสเกิดมานะครับรูปปั้นหินไหนขอดูความอึดของรูปปั้นหินหน่อยดิ เรียบร้อยแตก เรียบร้อยฮะเรียบร้อยฮะมงแล้วพี่เนี่ยโชคดีนะครับผมเนี่ยสุ่มได้แบบไอหมาตัวเนี้ยให้มาใส่ให้ปู่ด้วยนะครับผมมันเป็นหมาธาตุไฟอ่ะคือมันจะบวกศักยภาพของธาตุไฟเนี่ยให้ปู่มันโหดขึ้นไปอีกนะครับผมคือปู่มันโหดอยู่แล้วอ่ะแล้วพี่มีสัตว์เลี้ยงหมาอีกเนี่ยแล้วก็เอาใส่ให้มันไปเนี่ยยิ่งโคตรโหดไปใหญ่นะครับเนี่ยดูมัน summon ลูกน้องออกมาดิไอ้เหี้ยจริงๆขายปู่ไปเลยก็ได้นะเว้ยน้องๆอยากเห็นปะน้องอยากเห็นพี่แบบขายปะเนี่ยเดี๋ยวรอ wave ที่20อ่ะเดี๋ยวพี่จะขายตัวละครทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีแค่แบบว่าพวกทหารที่มันเป็นโครงกระดูกหรือว่า skeleton แค่นี้ไหวกับบอสหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอ wave ที่20ก่อนนะน้องๆเดี๋ยวรอบอสมาก่อนเดี๋ยวรอบอสมาพี่ขายทิ้งเลยนะครับบอสมาเมื่อไหร่พี่ขายทิ้งเลยแต่แลกหน้ามันขายไม่ได้วะแลกหน้ามันขายไม่ได้ทำไงดีวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขายปู่ทิ้งไปแล้วกันถ้าตัวไหนที่มันหลุดจากแลกหน้าไปก็ปล่อยให้มันไปเจอกับ skeleton ของเราแล้วกันนะครับบอสออกมาละมาขายปู่ยามาทิ้งไปเลยแต่ก็น่าจะไม่ไหวกับเอ้ยอาจจะไหว อาจจะเลยมาเจอ ฝูง skeleton ของพี่ที่พร้อมที่จะกระแทกหน้าบอสรูปปั้นและคือ stun นานมากบอสด่านนี้แบบ20วิอ่ะตีไม่ได้20วิอ่ะ oh my gosh แต่บอสมันน่าจะตายแลกหน้าเราปะถ้าให้เดาเพราะว่าแลกหน้าเรามันโหดนะเว้ยแลกหน้าแบบ buff ที่ดีที่สุดอ่ะคือแลกหน้ามันดีมันคือมันดีสุดได้แค่เนี้ยก็คือ buff แบบ ethereal นะครับ ethereum แล้วแต่น้องจะเรียกถ้าได้แลกหน้า 0.1 มาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <laughs> โคตรสวยนะครับวางให้ตัวเดียวนะน้องๆคือแลกหน้าเนี่ยคือแนะนำให้แบบได้ประมาณแบบ 0.175 ครับ buff อันที่ 2 ที่มันรองลงมาจากโมนาช buff นั้นนะดีนะครับผมถ้าได้โมนาชเนี่ยไม่ดีนะครับมันวางได้ตัวเดียวตัวมันต้องวางหลายๆตัวนะครับถึงมันจะเก่งเห็นปะตอนนี้หมาป่าเราหลุดไปตัวนึงแต่บอสเนี่ยแตกแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูความชิบหายของไอ้บอสหมาป่าตัวนี้ว่ามันจะกัด skeleton เราไปกี่ตัวนะครับผมเบ้โอ้โห2ตัวร่วง oh my god โว้ ได้ถ้วยรางวัลมาด้วยขอบคุณครับตูมว้าวมาแล้วนะครับผมสำหรับเอสเธอร์นะครับผมเอสเดนะครับสักชื่อหนึ่งแหละมาแล้วนะครับผมไปกดไปเลยนะครับก็คือหน้าตาของตัวละครที่เราเพิ่งไป drop มาตะกี้นะครับผม อย่างโหดอย่างเท่อย่างอันตรายเดี๋ยวเราขอไปดูของ EVO มันหน่อยดีกว่าว่าของ EVO มันเนี่ยใช้อะไรบ้างนะถ้าใช้ไม่เยอะก็ EP หน้าก็น่าจะไม่ต้องแบบทำอะไรเยอะนะครับผมยกเว้นมันจะแบบใช้ของที่มันเป็นของแบบจะต้องหาเป็นพิเศษนะเดี๋ยวพี่หาก่อนนะอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้เราเพิ่งใส่มานี่เฮ้ยเราไม่ได้ใส่อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวรับเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ต้องตรงนี้ดูผิด EVO ได้เลยนะครับผมอ๋อ ใช้ถ้วยนี้ EVO นะครับนี่ต้องมีอันนี้ด้วยนะครับทุกคนถึงว่าทำไมมันให้มาตะกี้นะต้องมีถ้วยด้วยนะครับผมถ้วย EVO นะแล้วก็คือไม่ต้องใช้ดวงใช้ดาวนะแล้วก็เก็บ 1,000 คิวใช้ทอง 10,000 ก็ได้แล้วนะครับผมอย่างแจมแล้วก็ตอนนี้เกมมันมีแจกโค้ด reroll นะครับเดี๋ยวพี่จะอันนี้คือโค้ดนะครับผมนี่น้องๆใส่ไปตามนี้เลยนะครับ YT 200K นะครับเหมือนจะได้5 รีโรมั้งเนี่ยได้5 รีโรจริงด้วยนะครับก็แจ่มเลยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ X Not ด้วยนะครับผมวันนี้พี่น็อตไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกัน